สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ กับการฟันธงตัวเลขนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมมีสูตรมาฝากให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณตัวเลขกัน นะครับ สูตรตัวนี้นะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ได้ตัวเดียวทุกงวดเลย นะครับ ได้ตัวเดียวทุกงวดนะครับ เราเรียกว่าเลขเด่นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นงวดนี้นะครับ เราคิดได้เลขเจ็ดตัวเดียว นะครับ เลขออกไปที่สามเจ็ดเจ็ดนั่นเองนะครับ ออกไปที่หลักสิบหลักหน่วยแบบนี้ นะครับ งวดนี้คิดได้เลขแปดนะครับ คิดได้เลขแปดนะครับ ออกไปที่แปดเก้าสี่นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยที่ออกนะครับ ในงวดนี้ ยังถูกอยู่นะครับ งวดนี้คิดได้เลขสามนั่นเองนะครับ ได้เลขสามออกไปที่ห้าหกสามนั่นเอง นะครับ ตัวเด่นนี้สำคัญนะครับ ถ้าตัวเด่นไม่ถูกนะครับ สามตัวก็จะถูกไม่ได้นะครับ เราต้องหาตัวเด่นให้ได้ก่อนนะครับ งวดนี้ได้เลขแปดนะครับ ออกไปที่ หกแปดเจ็ด นั่นเองนะครับ ยังถูกต่อเนื่องนะครับ งวดนี้ได้เจ็ด นะครับ ออกไปที่สองสองเจ็ด นั่นเอง แบบนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ เราคิดได้เลขแปดนะครับ เลขออกไปที่สามแปดแปดนะครับ ออกทั้งสองตัวแล้วนะครับ เพราะว่าเลขออกเลขเบิ้ลนั่นเอง นะครับ เลขตัวเดียวตัวนี้ มีที่ไปที่มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าคิดกันยังไงนะครับ ตัวเดียวแบบนี้ นะครับ แล้วจะทำงวดวันที่ สิบหก ให้เลยด้วยว่าได้เลขตัวไหนนะครับ ผมเรามาดูวิธีการคิดกัน นะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เราคิดจาก สอง พฤษภาเลขที่เพิ่งออกไปคือ สามแปดแปด นั่นเอง นะครับ ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ดูดีๆนะครับ จุดแรกนะครับ ให้ทุกคนดูไปที่ หลักพันของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นะครับ ไปบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ ตรงนี้บวกกันนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ ไปดูที่หลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเอง นี่คือจุดที่เราใช้ในการคำนวณตัวเลขนะครับ วิธีการตั้งนะครับ เริ่มแรกให้ทุกคนตั้งเลข หกแปด ก่อนนะครับ อันดับแรก หกแปด ก็คือเลขปีพศนั่นเอง นะครับ ตั้งตรงนี้ นะครับ ปีพศนะครับ เลขหกแปดมาตั้ง แบบนี้ ทีนี้เอาสามบวกแปดได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง แล้วก็มาตั้งตรงนี้ แล้วก็เลขหกมาตั้ง แบบนี้ วิธีการบวกเลขนะครับ ให้ทุกคนบวกลงมานะครับหนึ่งบวกหกจะได้เจ็ดนะครับหกบวกแปดนะครับ ได้สิบสี่คือสี่ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ พอได้หนึ่งแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เพิ่มไปเจ็ดแต้มทุกครั้ง นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ เพิ่มไปเจ็ดแต้ม ผมจะเขียนกำกับเอาไว้นะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ต้องเพิ่มไปเจ็ดแต้มนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดจะได้เท่ากับเลขแปดนั่นเอง นะครับ และนี่คือผลลัพธ์ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมก็คืองวดหน้านั่นเอง หกแปด นะครับเลขแปดจะออกได้อีกหรือไม่นะครับงวดที่ผ่านมาออกทั้งสองตัวนะครับสามแปดแปดนะครับงวดนี้สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดคำนวณออกมาแล้วนะครับจะได้เลขตัวเดิมคือเลขแปดนั่นเอง นะครับถ้าเราคิดถูกต้องนะครับลองไปทำดูทำตามที่ผมแนะนำนะครับเลขจะออกได้แบบนี้ทุกงวดเลย ทุกงวดยังไม่ผิดเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับเลขแปดน่าจะอยู่นั่นเองนี่คือของฝากในช่วงก่อนออกนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนั่นเองเวลาไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลือกตัวเลขที่มีเลขแปดติดไว้ นะครับผมทีนี้มาดูการจับคู่สามตัวเลย นะครับเรามาดูว่า วันที่สิบหกพฤษภาคมงวดหน้า จับคู่สามตัวได้เลขตัวไหนบ้างนะครับใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับลองฝึกคิดคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูงวดวันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนสักสองงวดทุกคนก็น่าจะพอทำได้ นะครับให้เข้าใจวิธีการคิดและก็จุดที่เราใช้ในการคำนวณนะครับเพราะว่างวดถัดไปเราสามารถที่จะ ทำเองคิดด้วยตนเองได้นั่นเองนะครับ ผมจะย้อนให้ดูจากวันที่หนึ่งเมษายนนะครับงวดนั้นที่ออกก็คือเลขหกแปดเจ็ดกับสามหกนั่นเองนะครับเวลาจดเลข รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกันนะครับห้ามสลับกันนะครับเรียงตามกองสลากเขาตักเข้าตวงนั่นเองนะครับ ใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงจะพอจำได้วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเราใช้ปีพศในการตั้งคำนวณนั่นเอง นะครับในตำแหน่งห้า หก แปดนะครับหลักร้อยนะครับหลักสิบตั้งเหมือนกันนะครับห้า หก แปดปีพศนั่นเอง ส่วนหลักหน่วยนะครับตั้งแค่สองหลักคือหก แปด นะครับทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นะครับแล้วดูหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับไปบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้หลักร้อยนะครับเราใช้จุดนี้ในการคำนวณทุกครั้ง นะครับ ไปดูหลักสิบบ้างนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วดูหลักสิบหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ให้บวกกันนะครับ หลักสิบเราใช้จุดนี้ทุกงวดเลยนะครับ ต่อไปไปดูหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ไปบวกหลักสิบสองตัวล่าง ตรงนี้บวกกันนะครับอีกจุดหนึ่งไปดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยนะครับไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเอง ตรงนี้บวกกัน นะครับ ขั้นตอนต่อไปวิธีการตั้งตัวเลขนะครับเลขหกตัวนี้เอามาตั้งได้เลยนะครับตั้งตัวนี้ ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่งก็มาตั้งตัวนี้ เลขหกตัวนี้มาตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าเอามาตั้ง หกบวกสามจะได้เก้ามาตั้งตัวนี้แล้วก็ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่งแบบนี้ นี่คือวิธีการตั้งตัวเลขนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราบวกเลข ให้บวกลงมานะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับเลขแปดบวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้ แล้วเพิ่มแต้มเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองแบบนี้ มีทั้งหมดห้าตัวนะครับหลักสิบก็เช่นกัน สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งจะได้สองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม สามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้มีทั้งหมดห้าตัวเช่นกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับจะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับที่เราฟันธงออกมานะครับเก้าบวกหก สิบห้า หนึ่งบวกแปดได้เก้า ห้าบวกเก้า สิบสี่นะครับพอได้สี่แล้วนะครับ ให้ทุกคนเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับจะได้เท่ากับเลขห้า แบบนี้ นะครับพอได้เลขห้าแล้วนะครับให้เพิ่มเป็นเจ็ด แล้วก็เพิ่มเป็นเก้าแบบนี้ นะครับห้า เจ็ด เก้าตัวนี้หมายถึงว่าให้เราเพิ่มครั้งละสองแต้มนั่นเองนะครับตัวที่เราบวกได้เราจะไม่เอา เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเป็นเลขที่เราฟันธงหลักหน่วยในงวดถัดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลักสิบนะครับเราจะเลือกมาแค่หลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับห้าตัวนี้ เอามาใส่ข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ นะครับจะมีตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้บวกกันได้เก้า ตัวสุดท้ายนะครับ ส่วนหลักสิบบวกกันได้สี่นั่นเอง นะครับเสร็จแล้วเราบวกกันนะครับเก้าบวกแปดนะครับเก้าบวกแปดจะได้เท่ากับสิบเจ็ดก็คือเจ็ด เจ็ดตัวแทนเป็นเลขสองนั่นเองนะครับ หลักสิบ สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับสองตัวแทนเป็นเลขเจ็ดนั่นเองนะครับคำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนั่นเองนะครับเจ็ดบวกห้า สิบสอง สองบวกห้าได้เจ็ด สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสองผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข ง่ายๆนะครับ ข้างบนกับข้างล่างเราเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับในแต่ละงวด ฟันธงหลักร้อยเป็นเลขสองนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับฟันธงหลักสิบเป็นเลขสองนั่นเอง นะครับ เราก็นำเลขสองหลักร้อยสองหลักสิบนะครับไปจับคู่หลักหน่วยที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นเลข สอง สอง ห้าชุดแรกนะครับ สอง สอง เจ็ดแล้วก็สอง สอง เก้านั่นเอง เลขที่เราจะนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะได้สามชุดแบบนี้ เราคิดจากวันที่หนึ่งเมษายนนะครับไปออกวันที่สิบหกเมษายนนะครับ งวดนั้นออกมาสอง สอง เจ็ด เห็นไหมครับ ถ้าเราตัดเลขถูกต้องนะครับสอง สองและก็เจ็ดในตำแหน่งหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ก็จะถูกได้แบบนี้ สามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็เอาข้อมูลงวดที่ออกสอง สอง เจ็ดนะครับมาคำนวณนั่นเอง นะครับจดเลขให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับเรียงให้ถูกต้อง เหมือนเดิมนะครับเรานำปีพศมาตั้ง หลักร้อยหลักสิบตั้งสามหลักนะครับห้า หก แปดหลักหน่วยตั้งแค่สองหลัก ตำแหน่งเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างไปบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้านั่นเองจุดนี้ทุกครั้งนะครับ หลักสิบก็วงไปที่เดิมหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งนั่นเองบวกกัน นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ วงไปที่หลักร้อย บวกหลักสิบสองตัวล่างตัวนี้ ตัวนี้บวกกันนะครับแล้วดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลข ท้ายนั่นเองตรงนี้บวกกัน นะครับเราก็ตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเลขสองมาตั้ง สามบวกห้าได้แปดก็มาตั้ง เลขหกมาตั้งนะครับสองบวกเจ็ดจะได้เก้า สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์นะครับสามบวกศูนย์ได้สามตรงนี้ นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็บวกเลขลงมานะครับบวกกันได้เจ็ดบวกกันได้ สี่นะครับเจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะครับหลักร้อย หลักสิบก็เช่นกัน บวกลงมานะครับหนึ่งบวกห้าจะได้หก หกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้ นะครับหลักสุดท้ายนะครับบวกกันได้หกนะครับสามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ด พอได้เจ็ดแล้วนะครับเพิ่มเป็นแปดนะครับ แปดเป็นศูนย์นะครับศูนย์เป็นสองนั่นเองนะครับตรงนี้ ให้เพิ่มครั้งละสองแต้มนะครับตัวแรกเราจะไม่เอา ฟันธงไปหลักหน่วยนะครับแปดศูนย์สองนั่นเองนะครับ ทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับตัวนี้สำคัญนะครับงวดนี้หลักร้อยบวกกันได้ห้านะครับนำมาวาง นะครับหลักสิบบวกได้ห้าเช่นกัน มาวางตัวนี้ นะครับเราบวกกันนะครับห้าบวกแปดนะครับได้สิบสามก็คือสามนั่นเอง สามตัวแทนเป็นเลขแปดนะครับผลบวกของห้านะครับ ห้าบวกแปด สิบสามนะครับสามตัวแทนแปดผลบวกของห้านั่นเอง นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ เรามาฟันธงตัวเลขกัน ตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่างนะครับตัวนั้นแหละที่เราเลือกออกมานะครับเป็นเลขสามหลักร้อยนั่นเอง เป็นเลขแปดหลักสิบนั่นเองนะครับเราก็นำเลขสามแปดตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้า หลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับสามแปดศูนย์นะครับแล้วก็สามแปดสองนั่นเอง เลขทั้งหมดมีแค่สามชุดนะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับสามชุดน้อยมากนะครับเราคิดจากสิบหกเมษายนนะครับออกวันที่ สองพฤษภาคมงวดที่ผ่านมานะครับสามแปดแปด นะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบเลขเบิ้ลไปตัดออกก็จะไม่ถูกรางวัลนะครับสามชุดเองนะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับแบบนี้ สามตัวข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับไปลุ้นกันเอาเองรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับสูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมมาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับทีนี้สูตรตัวนี้นะครับเลขจะเหลืองวดละสามชุดแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับแค่จุดเดียวนะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับมีที่ไปที่มานะครับ มีที่ไปที่มานะครับแต่ถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบแนวการคิดคำนวณแบบนี้อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับไว้เป็นแนวทางในการเลือก สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราสามารถติดต่อรับสูตรได้ นะครับตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องเรานั่นเองนะครับใครที่มี ไลน์ นะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับหรือใครไม่มี ไลน์ นะครับ โทรมาหาผมได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาปรึกษากันได้นะครับอยากได้สูตรไปนั่งคิดคำนวณด้วยตนเองได้ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่ สิบหก พฤษภาคมคืองวดหน้าเราคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ เราตั้งเหมือนเดิมนะครับห้า หก แปด ห้า หก แปดและก็หก แปดนั่นเองนะครับตำแหน่งเดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ หลักหน่วยสองตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แบบนี้เลขเพิ่งออกไปนะครับทุกคนน่าจะจำได้นะครับเลขกลุ่มนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับเป็นเลขที่กองสลากเขาตักเข้าตวงมานะครับถ้าไปเปลี่ยนแปลงก็ผิดกฎหมายนะครับ หลักสิบก็วงไปที่เดิมนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยนะครับรางวัลที่หนึ่งบวกกัน นะครับฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับไปบวกหลักสิบสองตัวล่างแบบนี้ แล้วก็วงไปหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกกันนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเลขสองมาตั้ง นะครับหกบวกหกได้สิบสองก็มาตั้ง หนึ่งก็มาตั้งนะครับหกบวกแปดบวกแปดได้สิบหกก็มาตั้ง สามบวกศูนย์ได้สามนะครับหกบวกสองได้แปด นะครับเรามาดูหลักร้อยงวดหน้าว่าได้เลขตัวไหนนะครับสองบวกห้าได้เจ็ด สองบวกหกได้แปด เจ็ดบวกแปด สิบห้านะครับห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยงวดหน้าวันที่สิบหกพฤษภาคม นะครับเลขหก บวกกันได้สองนะครับบวกกันได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนั่นเองนี่คือหลักสิบนะครับ สามบวกหกได้เก้า แปดบวกแปด สิบหก นะครับเก้าบวกหกได้สิบห้านะครับ ห้าเพิ่มเป็นหก หกเป็นแปด แปดเป็นศูนย์นั่นเองนะครับตัวเลขห้าเราจะไม่เอานะครับแล้วเลขสามตัวนี้ ให้เพิ่มครั้งละสองแต้มนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับใครที่จะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับ เลือกหลักหน่วยที่มีเลขหก เลขแปดและก็เลขศูนย์นั่นเอง นะครับส่วนหลักร้อยให้ติดไว้นะครับเลขกลุ่มนี้หลักสิบก็เช่นกันนะครับแต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เราจะเลือกตัวไหนนะครับภายในห้าตัวนี้เลือกตัวไหนนะครับแค่ตัวเดียวเท่านั้น แค่ตัวเดียวนะครับเอามาวางข้างหน้าตัวนี้ วางข้างหน้าตัวนี้ เราต้องรู้จุดนี้ ต้องรู้จุดนี้ นะครับรับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับชอบแนวทางการคิดการคำนวณแบบนี้นะครับเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบรู้ที่ไปที่มานะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับให้ติดต่อหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับผม แต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดนะครับผมจะจับคู่ให้ดูนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ อันนี้เป็นหลักสิบนั่นเองแล้วก็เลขหลักหน่วยที่เราฟันธงเป็นเลข หกแปดศูนย์นะครับหรือว่าศูนย์หกแปดนั่นเองนะครับผมเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ วันที่สิบหก พฤษภาคม นะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับปีหกแปดก็คืองวดหน้า ถ้าเป็นชุดสองตัวจะเป็นสิบห้าคู่ นะครับสิบห้าคู่นั่นเอง นะครับ หลักร้อยจะมีห้าตัวนะถ้าจับคู่ก็ยังหลายตัวอยู่นะครับแต่ถ้าเราได้สูตรไปแล้วนะครับ เลขในกลุ่มนี้ จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมาหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ นะครับและรู้จุดนี้นั่นเอง ใครที่ได้สูตรไปแล้วก็จะรู้ว่า เอาตัวไหนมาวางเอาตัวไหนมาวางนะครับจะมีเฉลยกับสูตรที่ส่งไปให้นั่นเอง นะครับสนใจอยากเรียนรู้สูตรนะครับอยากได้สูตรไปคิดคำนวณด้วยตนเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะโทรมาก็ได้ นะครับ วันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับเรามาลุ้นกันว่าชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนั่นเอง นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ